ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ money PS นะครับผมวันนี้ผมมีแอปพลิเคชันที่หาเหรียญ Dogecoin ฟรีมาให้ทุกคนสำหรับใครที่สนใจหาฟรีก็เดี๋ยวเราไป วิธีในการสมัครแล้วก็วิธีในการเล่นได้เลยนะครับผมก็ตอนนี้เหรียญ Dogecoin มีมูลค่าอยู่ทั้งหมด 9 บาทแล้วนะครับผมนะโอเคเราไปในของแอปกันเลยนะครับผม ก็มาในของแอป Free Dogecoin นะครับผมซึ่งแอปนี้นะครับก็ถ้าใครที่ เล่นมาแล้วนะครับผมก็อาจจะรู้อยู่แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็ลองมาทำด้วยกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเราไปในของวิธีในการสมัครวิธีในการทำงานแล้วก็ลิงก์ในการแนะนำเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมก็ถ้าใครกดมาแล้วได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเล่นไปได้เลยนะครับผม พอได้ทำการกดมาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับผมว่าฉัน รับเงื่อนไขหรือว่ายอมรับแล้วนะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ โอเคกดเข้ามาปุ๊บก็จะมาโผล่ประมาณหน้านี้นะครับผมของ Inbox นะครับผมก็ให้เราทำการกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดอีกนะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ให้เรากดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคกดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะกดมาในของหน้านี้นะครับผมนะก็ มันจะขึ้นมาในของหน้านี้นะครับผม พออยู่ในของหน้านี้แล้วใช่ไหมครับก็ให้เราทำการไปลงทะเบียนก่อนสำหรับใครที่ลงทะเบียนแล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ให้เราไปลงทะเบียนโดยการกดจากข้างล่างนี้นะครับให้เรากดจากข้างล่างนี้นะครับผมนะ โอเคก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีให้เราทำการสมัครตามนี้เลยนะครับ ตรงแรกนี้ก็จะเป็นของอีเมลนะครับผมก็ให้เราใส่อีเมลของเราไปได้เลยนะครับว่าอีเมลของเราเป็นอีเมลอะไรนะครับผมเราก็ทำการ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผม พอเราใส่ไปแล้วนะครับผมส่วนช่องนี้ก็จะเป็นของด้าน username หรือว่าก็คือชื่อนะครับผม ชื่อของเราก็ให้เราตั้งไปเลยนะครับชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้สมมติว่าผมจะตั้งเป็น money PS นะครับผมก็ผมจะตั้งเป็นแบบนี้นะครับผม และส่วนช่องที่ 3 ตรงนี้นะครับผมนะช่องที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นของการ ใส่กระเป๋า address เพื่อทำการถอนเงินเข้ากระเป๋า Bitkub ผมสมมติว่าผมใช้กระเป๋า Bitkub ใช่ไหมผมจะเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitkub เป็น Dogecoin นะครับมาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนไปดู กันเลยนะครับผม ก็เราไปในของกระเป๋าก่อนนะครับผมจะใช้กระเป๋าเป็น Bitkub นะครับสำหรับใครที่ใช้กระเป๋าอื่นก็ที่รองรับเหรียญ Dogecoin ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าผมใช้เป็นของ Bitkub ละกัน ก็ให้เราหาเหรียญ Dogecoin นะครับผม โอเคก็เจอแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญ Dogecoin ของผมนะ ก็ให้เรากดไปเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมี Dogecoin ทั้งหมด 41 นะครับผม 41 Dogecoin นะครับก็โอเคให้เรากดคัดลอกได้เลยนะครับผม กดคัดลอกโอเคนะครับผมพอเรากดโอเคแล้วนะครับก็ให้เราไปในของแอป Free Dogecoin เลยนะครับผมแล้วก็ให้เรา กดวางลิงก์กระเป๋า Dogecoin นะครับผม ผมใช้เป็นของ Bitkub นะครับ ให้เราวางไปนะครับผมนะ วางไปที่เรียบร้อยนะครับให้เราดูให้ดีๆนะครับถ้าเราวางผิดก็ให้เราแก้นะครับผมนะ โอเคพอเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นของรหัสผ่านนะครับผมก็ให้เราตั้งเอาไว้เลยนะครับผมนะ ตั้งเป็นตัวเลขนะครับผมตั้งเป็นตัวเลขนะครับตัวเลขก็ได้นะครับผมอะไม่ต้องตั้งเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับผมโอเคก็จะตั้งสมมติว่า1 2 3 4 5 6นะครับผม พอเราได้ทำการแบบนี้เสร็จแล้วก็ให้เรากดตรงนี้เลยก็คือ ลงทะเบียนนะครับผมนะก็จะทำการสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปในของขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ นะครับผมพอเราได้ทำการสมัครแล้วใช่ไหมครับผมมันก็จะขึ้นมาในของหน้านี้เลยก็ให้เรากดไปที่ โอเคนะครับผม พอเรากดไปแล้วนะครับผมก็จะมาประมาณนี้ก็ให้เราไปกดที่อีเมลของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปในของอีเมลก่อนนะครับ โอเคนะครับผมก็จะมาในของอีเมลของเราเลยนะครับผมก็เป็น2ช่องนี้นะครับผมสำหรับใครที่ใช้อีเมลปัจจุบันก็จะมีอีเมลเข้ามาแต่ใครที่ใช้อีเมลเก่าก็แนะนำให้ใช้อีเมลที่เรายังใช้อยู่ทำการสมัครนะครับผมโอเคก็ให้เราไปกดยืนยันได้เลยนะครับผมนะ โอเคครับผมจะกดอันแรกแล้วกันนะครับผมนะ พอกดมาแล้วก็ให้เรากดไปในของลิงก์กันเลยนะครับผมก็ลิงก์ FreeDogecoin นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมอะ ถ้ามันกดเข้าไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคนะครับพอเรากดมาแล้วก็น่าจะหน้าตาจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองไปกดอีกอันนึงนะครับผม เดี๋ยวลองไปกดอีกอันนึงนะครับผมนะว่าหน้าตาจะเป็นกันยังไงนะครับผมก็ กดทั้งหมด2อันเลยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค กด2อันแล้วนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปในของแอปกันเลยนะครับผมนะทำการ confirm เสร็จแล้วก็ เราล็อกอินเข้าเลยนะครับผมก็ ยืนยันเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราล็อกอินเลยก็ตรงนี้ก็จะเป็นของอีเมลที่เราได้ทำการใส่เอาไว้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านที่เราได้ทำการตั้งเอาไว้นะครับถ้าใครตั้งเอาไว้แล้วจำไม่ได้ก็ให้ทำการเขียนเอาไว้หรือว่าจดเอาไว้นะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เรากดล็อกอินได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในของหน้าในการทำงานกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับผมเดี๋ยวเราไปในของวิธีในการทำงานกันเลยก่อนที่เราจะไปในของวิธีในการทำงานเดี๋ยวไปการใส่ของรหัสแนะนำก่อนเพื่อรับ 50,000 ซาโตชิ Dogecoin นะครับผม ก็ให้เรากดเลือกมาข้างล่างนะครับผมก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ได้ 50,000 นี้ใช่ไหม50,000 ซาโตชินี้ครับผม 50,000 ซาโตชิ Dogecoin นี้ก็คือให้เราไปกดจากตรงนี้นะครับ ให้เรามากดตรงรูปเพจนะครับผมนะให้เรามากดตรงรูปเพจนะครับผมพอเรากดมาแล้วใช่ไหมครับผมนะ ก็ตรงนี้ถ้าเราสมัครมาใหม่ก็จะไม่มีให้เรากดเนาะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับให้เราไปรีวิวในของแอปเขานะครับผมให้เราไปรีวิวในของแอปเขาว่าดีไหมนะครับผมก็ให้เรารีวิวไป พอรีวิวเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดมาในของ ตัวเรานะครับผมนะ ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเราจะได้อยู่ทั้งหมด 50,000 ซาโตชิ Dogecoin นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปใส่ รหัสโค้ดนะครับผมเพื่อทำการรับอีก 50,000 นะครับผมนะก็ให้เรามา เลื่อนมาข้างล่างนะครับผมนะ พอเราเลื่อนมาข้างล่างเราก็ให้เรากดจากตรงนี้นะครับผมนะ ให้เรากดจากตรงนี้นะครับผมนะพอเรากดไปปุ๊บนะครับผมก็จะมีลิงก์ของเราแล้วก็ จะมีช่องให้เราใส่โค้ดแนะนำนะครับผม ถ้าเราใส่โค้ดแนะนำเราก็จะได้คะแนนก็คือเราก็จะได้ทั้งหมด5 ซาโตชิ Dogecoin นะครับผมนะโอเคแล้วก็ถ้าเราจะทำการ เชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนก็ให้เราสามารถคัดลอกลิงก์จากตรงนี้ไปได้เลยแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้ไปแนะนำเพื่อนของเราได้เลยนะครับผม ก็สามารถกดคัดลอกไปได้เลยนะครับผมอะโอเค พอเรากดมาแล้วใช่ไหมก็ให้เรากดคัดลอกได้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นของการแชร์ใช่ไหม ก็กดแชร์ไปก็จะขึ้นมาในของมิกินะครับผมกดตรงนี้มาแล้วก็ จะมีขึ้นมาให้เราแชร์แล้วก็กดไปที่คัดลอกเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราใส่รหัสแนะนำก่อนนะครับผมเพื่อทำการรับอีก 50,000 ซาโตชิ Dogecoin นะครับผม ก็ทำการใส่ไปนะครับผมอันนี้ผมก็ใส่ของพี่ช่อง YouTube ที่เขาได้ทำลงนะเพราะว่าผมไปดูในของคนที่ดูแล้วไม่มีใครเม้นรหัสตัวเองเอาไว้ ใต้คอมเมนต์ครับผมก็เลยเอาของพี่เขาละกันสำหรับใครที่อยากเอารหัสแนะนำของตัวเองมาทิ้งในของ ใต้คลิปก็สามารถเอามาทิ้งได้นะครับผมนะ ที่ใครอยากเอารหัสแนะนำของตัวเองมาทิ้งก็เอามาทิ้งได้นะครับ โอเคกดไปแล้วนะครับผมก็ น่าจะถูกหมดแล้วแหละนะครับผมนะ ก็ให้เราทำการกดจากตรงนี้เลยนะครับผม S count โอเคพอเรากดมาแล้วก็ให้เรากดไปที่ โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอะ กดเข้าไปนะครับผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอะ เสร็จละก็ให้เรากดกลับจากตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าเราแนะนำเพื่อนนะครับผมเราก็จะได้เหรียญ Dogecoin ประมาณนี้ก็คือ 0.03 Dogecoin นะครับผมคือ 0.03 Dogecoin เลยนะครับโอเคกดกลับมาก่อน อ่ะมันยังไม่รีให้นะครับผมเดี๋ยวขอรีก่อน รีก่อนรีก่อน รีมาแล้วนะครับผม รีมาละตอนนี้ผมก็ได้มาแล้ว หนึ่ง หน่อย <laughs> ร้อยพันหมื่นแสน100,000ซาโตชิ Dogecoin แล้วใช่ไหมครับผมสมัครมาใหม่ๆ ใส่รหัสแนะนำทำการกดรีวิวแอปนิดนึงครับผมได้มาแล้ว100,000ซาโตชินะครับผม Dogecoin นะ โอเคเรามาในของการทำงานก่อน ในการทำงานก็ให้เรามาตรงนี้ครับผมกด spin นะครับผมนะ spin ตรงช่องสีเขียวนะครับ spin win นะครับผมก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมแค่ไปทำการ spin แค่นี้ง่ายๆนะครับผม พอเรากดมาแล้วก็ให้เรากด roll จากตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตรงนี้ถ้าเราจะได้ประมาณนี้ ถ้าเราได้เลขนี้นะครับผมเราก็จะได้เหรียญประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ให้เรากดจากตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอนะครับผมผมก็ได้เลข2นะ2ประมาณนี้ผมก็ได้เหรียญ 29,953 Dogecoin ซาโตชินะครับผมก็ได้ซาโตชิ Dogecoin 29,953 นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ให้เราทำการกดจากข้างล่างนี้เลยนะครับผม set your นะครับผม your page ประมาณนี้แหละนะครับก็ให้เรากดเข้าไป โอเคพอเรากดเข้ามาปุ๊บ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมเราสามารถกดได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผม ทุกๆ1ชั่วโมงเราจะมากดได้นะครับผมถ้ามันไม่รีเราก็กดจากตรงรูปเพชร กดอีกหน้าหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกหน้าหนึ่งนะครับผมนะโอเคมันก็มาแล้วใช่ไหมตรงนี้ขึ้นแล้วนะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะรีมาให้เราเลยนะครับผม ตรงนี้รีมาให้เราเลย1ชั่วโมงสามารถมากดได้1ครั้งนะครับผมโอเค แล้วก็ไปในของการทำงานอีกเมนูที่2ก็จะตรงนี้เลยนะครับก็เป็นรูปของ ส้มแดงนะครับผมนะ ก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับโอเคตรงนี้ก็จะเป็นของการดูโฆษณานะครับผมนะ พอกดมาแล้วก็ให้เรากดดูโฆษณาได้เลยนะครับผมกดเข้าไป พอเราดูโฆษณาเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมก็ให้เราปิดโฆษณาได้เลยนะครับ ปิดโฆษณาไปก็จะได้เหรียญ 42,245 Dogecoin ซาโตชินะครับผมก็ทำการกดเซตจากตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เราก็ถ้าเราจะทำใหม่รอบนึงก็เราก็จะทำได้เหมือนกันนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็ดูโฆษณาต่อนะครับ พอดูโฆษณาเสร็จแล้วก็ปิดโฆษณานะครับผมก็จะได้เหรียญมาเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง เลยนะครับผม โอเคแล้วก็ทำการกดเซตนะครับผมรอมัน โหลดก่อนพอเสร็จแล้วก็กดเซตเข้าไป ทีนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับให้เราดูจนกว่าโฆษณามันจะหมดนะครับถ้าหมดก็เราก็จะดูไม่ได้ถ้ายังไม่หมดเราก็จะดูได้ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาเหรียญทั้งหมด 200,000 ซาโตชิแล้วนะครับผมนะเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะครับได้มาแล้ว 200,000 นะครับผม ถอนขั้นต่ำน่าจะอยู่ประมาณ3 Dogecoin นะครับผมก็คือ 3.000000 Dogecoin นะครับ มันไม่ใช่ซาโตชินะครับผมนะ ส่วนในการถอนในของ แอป Free Dogecoin นี้นะครับให้เรามาดูตรงนี้นะครับผม ดูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนนะครับเขาจะถอนมาให้เราทุกๆวันอาทิตย์นะครับผมนะถ้าของยอดของเรา ถึงขั้นต่ำ3 Dogecoin นะครับผม เขาก็จะทำการถอนมาให้เรา ทุกๆอาทิตย์นะครับผมทุกๆวันอาทิตย์แล้วก็ถอนเข้ากระเป๋าเลยผมใช้กระเป๋าของ Bitkub ก็จะเงินก็จะเข้าในของกระเป๋า Bitkub นะครับผม ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมนะส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นเมนูของด้านการ โฆษณานะครับผม ตรงนี้ก็คือเราดูโฆษณาถึง15 ครั้งเราก็จะได้เหรียญตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็โฆษณาเหมือนกัน30 ครั้งก็จะได้เหรียญตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านการดูโฆษณาอะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับผมเนาะถ้าใครอยากรู้ก็เอามาแปลภาษาแล้วก็ดูได้นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเมนูนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เมนูนี้น่าจะเป็นประวัตินะครับผมประวัติที่เราได้เหรียญมานะครับผมนะ ประวัติที่เราได้เหรียญมานะครับผมน่าจะเป็นประวัตินะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปดูเมนูนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคโฆษณานะครับผมเมนูนี้เป็นโฆษณานะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ให้เรากดมาตรงรูปเพจตรงนี้นะครับผมก็ ตรงรูปเพจตรงนี้ก็จะมี ให้เราทำแบบสอบถามนะครับแล้วก็โหลดแอปโหลดเกมอะไรพวกนี้มาเล่นนะครับผมก็จะได้เหรียญเหมือนกัน ก็กดไปในของช่องแรกนะครับผมก็จะมีของด้านการทำแบบสอบถามนะครับผมก็รับเหรียญมานะครับผม และ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบสอบถามตรงนี้น่าจะเป็นการโหลดเกมหรือว่าโหลดแอปมานะครับผม เราก็มาในของสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนกระเป๋า ในการถอนเงินนะครับผมก็ถ้าใครอยากเปลี่ยนกระเป๋านะครับก็สามารถกด ช่องแรกนี้ได้เลยผมใช้กระเป๋า Bitkub นะครับผมนะถ้าใครอยากเปลี่ยนกระเป๋าก็สามารถไปกดตรงที่ตั้งค่านะครับผมแล้วก็ กดช่องที่1นะครับ โอเคกดเข้าไปปุ๊บนะครับผม ก็ให้เรากดโอเคนะครับผม ก็จะทำการ reload ใช่ไหมแล้วก็ให้เราทำการกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็กดช่องแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคก็ตรงนี้คือเขาบอกว่าให้ผมรอประมาณ1ชั่วโมงกว่าเนาะคือเมื่อกี้ผมกดไปละนะครับผมกดบ่อยๆไม่ได้ถ้าเรา ไม่เคยกดก็คือเราสามารถกดครั้งที่1นะครับผมแล้วก็มันจะมีให้เรา กดไปในของครั้งที่2นะครับแล้วจะมีให้เราทิ้งลิงก์กระเป๋าคือเปลี่ยนกระเป๋าในการถอนเงินมาใหม่นะครับผม โอเคก็วันนี้ก็มาประมาณแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบหาเหรียญ Dogecoin หรือหาเหรียญคริปโตฟรีก็สามารถมาทำในของแอปนี้ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถกดโหลดลิงก์จากใต้คลิป กดลิงก์จากใต้คลิปของผมไปโหลดใน Play Store แล้วมาทำได้เลยนะครับผมสมัครมาปุ๊บได้เลย ใส่รหัสแนะนำแล้วก็ทำมารีวิวได้มาเลย 100,000 ซาโตชิ Dogecoin นะครับผม โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยละกันนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ